เสร็จ ฮัลโหลฮัลโหล โอเคนะครับนะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Minecraft กันนะครับกับชายฉกรรจ์รีวิว นะเหมือนพี่การไหมเหมือนเนาะเออพวกกูชอบเขา ชอบ การแสดงของเขานะวันนี้ผมจะมา เอ่อชื่อคลิปก็บอกเนาะ นะมา รีวิว Minecraft หนึ่งจุดหนึ่ง ไอ้ หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ กันนะครับนะอ่า มันอัปเดตวันต่อวันเมื่อวานนี้วันก่อนเพิ่งอัปเดต อะไร ห้าหนึ่งหนึ่งจุดอะไรนี่แหละจำไม่ได้นะครับนะอัปเดตวันต่อวันนี่นะครับนะผมก็ได้สร้างมาแล้วมีเตียงนอนมี สัตว์เพิ่มมาใหม่เหมือนในคอมเลยนะครับมีสัตว์มีตัวอะไรบล็อกคอนกรีตเดี๋ยวผมไปรีวิวกันเลยดีกว่า อย่าค้างสิเลย อืม อันนี้นะครับหลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร มันคือ ที่ชุบชีวิตนะครับเกิดถ้าเรามีเราถือไว้แล้วเราจะตายเราถือไว้ปุ๊บมันจะเพิ่มเลือดให้เราพร้อมกับ รีเจนเลือดอะไรประมาณนั้นนะ แล้วนี่ก็คือเจ้าพ่อของลูกพี่ของไอ้นั่นนะครับ มันมีบ้านบ้านผีสิงเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับมันเลยมีตัวนี้อ่านี่มันฆ่าแล้วจะได้อะไรเรามาลองดูนะครับนะ อ้าวอ้าว อืมหนักแล้วกู อย่างนี้ดิ นี่นะครับนะ มันก็จะได้ตัวนี้นะครับนะนี่ตัวนี้เลย เป็นอะไรที่แบบโคตรจะดีแต่ว่า ถามว่ามันฆ่ายากไหมมันก็ยากอยู่นะครับส่วนตัวนี้ นี่ นี่ฆ่าฆ่าฆ่า ได้แค่หนังน่าน่าจะได้แค่หนังนะเพราะเนื้อมันยังไม่ได้ทำมั้ง แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับเป็นลูกน้องของไอ้ตัวเมื่อกี้ซึ่งถ้าเราฆ่าแล้วเราจะได้ มรกตแต่แม่งแม่นี่แต่นี่ผมภูมิใจนำเสนอเหมือนกันนะ นี่เวกเวกหรือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ นะครับนะเป็นไหนแล้ววะ มันความสามารถมันคือหนาดมุดดินได้นะครับนะ ตบแม่งแล้วก็หายตัว เออมันเก่งว่ะ แล้วก็มุดดินเออนะครับมันอะไรที่โคตรเก่งแล้วนี่ก็คือเตียงเนาะ เตียงนี้มันดียังไงหลายคนสงสัย คือมันได้ย้อมสีมาใหม่ สำคัญคือมันเด้งได้ ดูดูดู อืมโดด ดึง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 นี่ มันทำให้เหมือนยิ่งขึ้นนะครับนะเป็นการเพิ่มติ้งดึงเออแล้วอือทำไมกูไม่เอามาตั้งวะ โอ้ยอดแย่จริงๆเลย นี่เป็นบล็อกคอนกรีตนะครับนะ นี่ โอเค นี่ผมลืมอันเนี้ย นะครับนะมันเป็นของเพิ่มมาใหม่เหมือนกัน เมื่อนะครับนะก่อนที่จะมาเป็น บล็อก คอนกรีตแบบ แบบแบบนี้ได้มันต้องมีอันนี้สมมติ เอ่อ นั่นแหละช่างมันเถอะนี่มันต้องมีเป็นแบบนี้นะครับนะ อ่าแล้วก็ใส่บุ้มแล้วมันก็จะได้เป็นบล็อกคอนกรีตอย่างดี อะไรประมาณนี้นะครับนะไปรีวิวอันนี้เป็นกล่องอ่าอันนี้ก็ชอบเหมือนกัน เก็บของพกพาได้แบบนี้ สีเหลืองนะ สีเหลืองก็ผมก็จะใส่ ใส่ไว้หมดเลย อ่ะสีเหลืองเก้าอันนะจำไว้นะ ทุบปุ้ง เก็บ มันบั๊กนะมันตอนนี้มันกำลังบั๊ก นี่ครบแต่กล่องอื่นจะไม่มีมันมันไม่มันไม่วาร์ปให้ด้วยนะครับนะ นี่แล้วนี่ก็บล็อกคอนกรีตนะ อย่างสวยอย่างงาม อย่างอารามตาสุดๆนะครับนะโอ้เวอร์ชันนี้ผมว่ามันสร้างมาดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยตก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 เนี่ยมันสร้างมาดีมากเลยนะครับนะ เอาใจนักสร้างอะไรประมาณนั้นเลยโอเค ก็นั่นแหละโอเคนะครับนะสำหรับ อันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือไม่งั้นไม่ต้องกด subscribe ผมแต่กดกระดิ่งไว้ให้พอ นะครับนะแล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะ นี่แหละมันก็สวยได้แค่นี้แหละแถมปกคลิปผมมันก็ไม่สวยนะเพราะว่าเมินใส่ผม มันหนีหน้าใส่ผมนะสำหรับคลิปนี้ก็คงอยู่ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ